สวย อืม เนี่ย ระยิบระยับเลย สวยไหม <laughs> หกสิบบาท เห็นแมสก็ไม่ใส่เดี๋ยวก็โดนอีก <laughs> ขอโทษเด้อเพื่อนๆ เอฟอันนี้ก็เป็น เราได้ยินเสียงเพลงอ่ะ อันนี้จะเป็นโซนแบบนี้ ปึ๊บ เห็นนะ ซันไบอร่อยลองเลย โอ้ my god โอเคน้องชบา โอเคน้องชบาขอบคุณมากลูกขอบคุณมากจ้า เดี๋ยวย่าวนออกตรงนี้ดีกว่าไปดู ไปดูไปดูซอยอีกซอยหนึ่งนะ นะ เนี่ยร้านผักก็จะมีร้านเนี้ยร้านเดียวแล้วก็ร้านกับข้าว ร้านผักร้านผักเดี๋ยวเราต้องวางกล้องเพราะว่านี่เดี๋ยวย่าขอไลฟ์แป๊บหนึ่งนะ นี่กับข้าวกับข้าว อาหารป่า หมูแดดเดียว นี่ เดี๋ยวโยนแอบดูอาหารป่าหน่อย หอมหอม ปึ๊บ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ปึ๊บ นี่ปลาทูยักษ์ นี่ขนมหวาน ไปดูดอกกุหลาบกันดีกว่า ดูดอกกุหลาบสวยๆกันดีกว่าอุ้ยดอกใหญ่ดอกใหญ่ ว้าวดอกใหญ่จังเลยเห็นไหม สวยงามจุใจเลย นี่ดอกไม้ประดิษฐ์นะ ดอกไม้ประดิษฐ์สีชมพูนะ ผีเสื้อแสนสวย ขอบคุณนะคะ